วันนี้เราจะมาสอนวิธีการผสมวิตามิน บี วัน หรือไทอามีนนะคะ ก่อนอื่นดูคำสั่งการรักษาของแพทย์นะคะ หนึ่งแอมป์เนี่ยจะมี หนึ่งร้อย มิลลิกรัมนะคะ ซึ่งคำสั่งของแพทย์เป็น สองร้อย มิลลิกรัมนะคะ เราจะใช้ สอง แอมป์ล้างมือให้สะอาดนะคะ แล้วก็อันดับแรกเตรียม saline ก่อน เพ้นแอลกอฮอล์ให้เรียบร้อยนะคะ ต่อไปเราจะเตรียมแอมป์ยานะคะ ให้ดีดฟองอากาศออกให้หมดก่อนนะคะ แล้วก็สังเกตจุดสีขาว ซึ่งเราจะหันออกไปนอกตัวแล้วก็หักออกนะคะ แบบนี้นะคะ ได้แล้ว ต่อไปแอมป์ที่สองนะคะ ดีดฟองอากาศเหมือนเดิม หันจุกสีขาวออกข้างนอก เพ้นให้เรียบร้อย แล้วก็หันออกนอกลำตัวนะคะ แบบนี้นะคะได้แล้ว ต่อไปก็ดอยานะคะ ใช้เข็มเบอร์สิบแปด
อันนี้ผสมแล้วใช่ไหมที่ที่ทำ
และอย่าลืมติดฉลากยาและเช็คความถูกต้องตามหลักการบริหารยาก่อนนำไปให้ผู้ป่วยอีกรอบหนึ่งนะคะ